แน่นอนครับนี่คือเกมตกปลา Fisch นะครับหลังจากที่เกมนี้แยกทางกับดูบิ๊กไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับกลับมาทำเกมนี้แบบเต็มตัวเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นเกมนี้ก็กลับมาฟื้นคืนชีพนะครับ จากที่ผู้เล่นหายไปเหลือแค่หลักหมื่นต้นๆตอนนี้นะฮะคนเล่น 130,000 130,000ฮะนี่คือวันธรรมดานะครับไม่ใช่ตอนอัปเดตวันที่ 20 ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าตอนอัปเดตหรือเปล่านะคนเล่นไปสูงสุด 500,000 ครับแต่เกมตกปลาก็ยังมีเกมหนึ่งนะฮะที่คนเล่นเยอะอยู่เกม Fish It นะครับเกมนี้มาแบบเงียบๆเลยคนเล่น 280,000 ครับเกินเท่าตัวหนึ่งของ Fisch ฮะนี่คือเวลาเดียวกันเลยนะแต่ Fish It เนี่ยผมไปเล่นแล้วมันตกยากยากจริงๆแล้ว Fish It เนี่ยคล้ายๆเกมนี้มากกว่านะฮะไม่คล้าย Fisch คล้าย Go Fishing นะครับเพราะว่า AFK Farm ได้แต่เกมนี้ตอนนี้คนเล่นเหลือ 1,500 ครับอ้าวแต่ในหน้าเว็บของดูบิ๊กยังมี Fisch อยู่นะ อ่ะก็ไม่รู้ว่าการแยกทางของดูบิ๊กนะฮะอาจจะเป็นแค่ story หรือเปล่าทำให้คนสนใจแล้วก็ให้คุณเนทกลับมาบริหารเต็มตัวนะฮะแต่ที่แน่ๆคือคนเล่นเยอะขึ้นแน่นอนครับตอนนี้
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob